ส่วนสถานศึกษาต่างๆในจันทบุรีจัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะเน้นเชิดชูพระคุณแม่ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณงามความดีจากแม่ที่มีต่อลูกค่ะ ที่หอประชุมใหญ่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจันทบุรีนายมาโนชกล้องเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศพร้อมด้วยคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าจัดกิจกรรมเรารักแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยประธานในพิธีได้ประกอบพิธีกล่าวอาศิรวาทราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลเพื่อร่วมถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญดังกล่าว สำหรับกิจกรรมของโรงเรียนเบญจมราชูทิศในวันนี้มีกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าโดยจัดให้มีพิธีใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งมอบรางวัลแม่ดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวม เจ็ดสิบห้า คนและที่สำคัญการแสดงความรักของลูกที่มีต่อผู้ให้กำเนิด ในโอกาสวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ส่วนที่โรงเรียนศรียานุสรณ์จันทบุรีนางสาวสิริรัตน์หอมประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนศรียานุสรณ์ได้มาเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมในงานน้อมรำลึกพระคุณแม่โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนศรียานุสรณ์จัดขึ้นโดยได้เรียนเชิญแม่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งมาร่วมงานจำนวนหนึ่งร้อยคนและมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สี่ร้อยสามสิบห้า คน โดยกิจกรรมดังกล่าวได้จัดขึ้นก่อนที่จะมาถึงวันนี้โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ประกอบด้วยการประกวดวาดภาพการประดิษฐ์บัตรอวยพรแม่การประกวดร้องเพลงแม่และการประกวดจัดบอร์ดในห้องเรียนในหัวข้อพระแม่มากล้นรำพันซึ่งได้มีการตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นที่หอประชุมโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อยแต่ขาดทุนทรัพย์ในการเรียนเพื่อเป็นการช่วยเหลือนักเรียนในเบื้องต้น ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้มีนักเรียนได้รับพิจารณาให้ได้รับทุนจำนวน สองร้อยยี่สิบหก คนโดยมีผู้มีจิตศรัทธาและหน่วยงานร่วมบริจาคทุนการศึกษาจำนวน เก้าสิบเจ็ด ท่านเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทเป็นทุนสำหรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน แปดสิบสอง ทุน ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทุนสำหรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ทุน ทุนละ สองพัน บาทค่ะ และที่โรงเรียนอนุบาลจันทบุรี อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ก็ได้มีการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติขึ้นเช่นกัน เนื่องในวันแม่แห่งชาติวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งทางโรงเรียนอนุบาลจันทบุรีได้ตระหนักถึงการแสดงความรักความกตัญญูและความสำนึกในบุญคุณของบุพการีผู้อบรมเลี้ยงดูบุตรให้เติบโตและได้ศึกษาเล่าเรียนจึงได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้แสดงความรักความกตัญญูกตเวทีและให้นักเรียนได้สำนึกในบุญคุณของบุพการีโดยได้จัดให้นักเรียนได้แสดงความรักต่อแม่ด้วยการร้องเพลงค่าน้ำนมและกล่าวประโยคที่แสดงต่อความรักของแม่ และหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนได้มอบพวงมาลัยดอกมะลิ และก้มลงกราบที่ตักของแม่นั่นเองค่ะ ขณะที่อีกหนึ่งโรงเรียนคือโรงเรียนอำนวยวิทย์จังหวัดจันทบุรีก็ได้จัดกิจกรรมวันแม่ขึ้นเช่นเดียวกันโดยมีจุดมุ่งหมายให้นักเรียนได้แสดงความรักต่อแม่และสำนึกในบุญคุณของแม่ โดยได้มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ถวายพระพรและมีการแสดงรำถวายพระพรต่อพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพิธีชุมนุมถวายพระพรและต่อจากนั้นก็ได้มีกิจกรรมเทิดพระคุณแม่โดยผู้อำนวยการโรงเรียนอำนวยวิทย์เป็นผู้ดำเนินรายการโดยมีกิจกรรมมีการจัดให้ตัวแทนแม่ของนักเรียนได้พูดคุยแบ่งปันเล่าเรื่องเกี่ยวกับความยากลำบากในการเลี้ยงดูบุตรตั้งแต่คลอดจนกระทั่งเลี้ยงจนเติบโตว่าต้องมีความยากลำบากเพียงใด และในส่วนของวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติโดยกิจกรรมจากคณะนักเรียนแสดงเดินแบบหนังสือน่าอ่านตามโครงการงานสัปดาห์ห้องสมุดซึ่งนายดิษฐ์โพธิยารมผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์จันทบุรีเป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติบัตรให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมการแสดงเดินแบบ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีในเบื้องพระยุคลบาทเพื่อเป็นการถวายราชสดุดีเพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นพระแม่ของปวงชนชาวไทยค่ะ